And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็วันสวัสดีวันที่สี่ของการยิงจุดโทษนะครับผมคลิปนี้เหมือนเดิมครับผมตื่นเช้ามายิงจุดโทษกันเหมือนเดิมนะครับ มาดูแนวทางกับผมเหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราควรยิงแบบไหน แล้วโอกาสเซฟ โอกาสติดเซฟ โอกาสเข้าประตูนะครับผมมันจะยากขึ้นหรือเปล่านะครับบอท เอ ไอ มันจะตั้งอัตโนมัติให้เราแบบว่าล็อกให้เรายิงยากหรือขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ วันแรกๆมันล็อกให้เราง่ายใช่ไหมแล้ววันหลังๆมันจะยากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยิงวันนี้นะครับผมหรือยิงไปแล้วก็มาลองช่วยวิเคราะห์นะครับผมว่ามันล็อกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับหรือยังไงนะฮะมาดูวันที่สี่นะครับผม ไอ ดี แรกนะครับ ผมจะลองยิงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมประตูมันจะบินสูงขึ้นหรือเปล่านะปุ๊บ ยิงให้สูงๆเข้าไว้ครับยิงให้สูงๆเข้าไว้ ไอ ดี แรกผ่านไปยังหมูหมูเหมือนเดิมนะครับผมผ่านไปอีกหกเก้านะครับปึ๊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 บตอนนี้จะเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้าแล้วสิบเอ็ดแต้มแล้วนะครับผม Neymar อยู่ไม่ไกลแล้ว มาครับ ไอ ดี ที่สองครับผม เมื่อคืนเป็นยังไงครับแมนยูอ่ะ <laughs> อย่าพูดถึงสิ <laughs> อุตส่าห์ลืมไปแล้วเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ลืมไปแล้วบอลลูกกลมๆมีลมข้างในมันก็มีแพ้บ้างใช่ไหมด็อกบาร์เนี่ยคนยิงจุดโทษที่ใช่ด็อกบาร์ป่ะยิงเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตูไปถูกทางแต่ถ้าเรายิงสูงเข้าไว้นะครับผมว่าโอกาสมันก็ยังเข้าสูงอยู่ ขอให้ยิงสูงๆเข้าไว้นะครับปึ๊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 บอืม บางคนไม่ได้ดูผมยิงตั้งแต่วันแรกๆนะครับพี่ยิงสูงยิงแบบไหนครับยิงสูงๆยิงแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมก็ พยายามเล็งให้ตรงสามเหลี่ยมขวานะครับผมสามเหลี่ยมคานบนเลยนะฮะเล็งแบบนั้นแล้วก็ปัดไวๆปัดตรงๆอย่าปัดโค้งนะครับผมเล็งไปไอ้แบบนี้เนี่ย สูงๆแบบนี้ครับเนี่ย มันจะไปไม่ทันหรือไม่ก็ไปถึงแต่เซฟไม่ได้นะครับโอกาสเข้ามีสูงนะครับผมถ้าให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่โอเค ผมว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวแล้วนะครับว่าเอ่อ ยิ่งวันหลังๆจะยิงเข้ายากแต่ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่นะเออในเมื่อในเมื่อ เอ ไอ มันล็อกให้เรายิงง่ายได้ในวันแรกอะวันแรกไม่ไม่มีใครยิงพลาดเลยนะครับวันที่หนึ่งอะวันแรกไม่มีใครยิงพลาดเลยนะครับแสดงว่ามันล็อกให้เรายิงเข้าแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมมันล็อกให้เรายิงยากอะอาจจะยิงเข้าได้แต่เข้าเข้ายากอะไม่รู้สิ ขวาเหมือนเดิมแบบนี้ยังไงก็เข้าครับอย่างนี้ยังไงก็เข้าดิให้บินมาถูกทางยังไงก็เข้าวะเด้ เออมันจะไปพลาดได้ยังไงล่ะครับผม ใช่ไหม อืมมาอีกสิบอีกสิบเอ็ดนะเหลือสิบเอ็ดเก้าครับ กลายเป็นว่ายิงชิวๆแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีพลาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูต่อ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 มันอาจจะพลาดก็ได้ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ นะทุกอย่างมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเรายิงเสียบคานแบบนี้ยิงเสียบคานแบบนี้ พยายามอย่าไปยิงตรงกลางนะครับยิงตรงกลางเนี่ยโอกาสติดเซฟมันมีมากกว่ายิงออกด้านข้างนะครับผม เออสวยๆไปครับผม Neymar อยู่ไม่ไกลแล้วฮะได้กันทั่วหน้ากันไปครับ แต่ดีนี้เนี่ยเหมือนวันแรกจะยิงพลาดนะเอ้ยวันแรกวันแรกจะไม่ได้ยิงนะครับเหลือสิบเจ็ด เก้านะ สบายสบายตื่นมาเช้าเช้ายิงจุดโทษกันไป ลิเวอร์พูลชนะแมนยูแพ้ <laughs> ยิงลูกนี้เรียบร้อย อาร์เซนอลแพ้ แมนซิตี้แข่งยังเนาะ <laughs> วันนี้เปล่า โอ้ยชิวๆครับชิวๆสบายไหมล่ะสบายไหมล่ะสบายตัวไหมล่ะสบายตัวไหมล่ะลุคชอเล่นไม่ดีเลยเมื่อคืนเนี่ยเหมือนเพิ่งหายมาจากอาการบาดเจ็บเหมือนฟิตเต็มร้อยหรือยังจับเข็นลงมาสนามเล่นเซนเตอร์นี่คือผมว่าไม่ work เลยเล่นเซนเตอร์ตัวแค่นั้นนะไปเล่นเซนเตอร์อ่ะใช่ป่ะไม่ work ไม่เอาลีเดอร์เลิฟลงมายังดีกว่า โดนลูกเปิดโหม่งเกมมิ่งเสร็จเลยนะเอาดิ มาดิเก่งจริงก็บินมาทางนี้เด้ มันน่าจะเปลี่ยนยิงจุดโทษได้มันน่าจะเอาตัวเรายิงจุดโทษได้เนาะ นี่เหมือนจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นด็อกบาร์นะตัวยิงจุดโทษ อืม เอ้ยมาสิมามาสิมา ผมว่า วันต่อๆไปอาจจะไม่ต้องทำคลิปแล้วมั้งทุกคนน่าจะรู้ทริคกันดีอยู่แล้วอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่ว่าวันต่อๆไปวันท้ายๆเนี่ยก่อนหมดแลบเนี่ยมันจะมันจะล็อกให้เรายิงพลาดหรือเปล่าปุ๊บมาเด้บินมาไม่บินมาล่ะไม่บินมาล่ะมันไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนนะครับเผลอๆในใครที่ทำตามคลิปนี้อาจจะมีบางคนที่ติดเซฟก็ได้เพราะว่าคุณยิงสูงไม่พอนะครับเพราะอะไรครับผมต้องดูสังเกตวิถีของบอลนะครับวิถีของ cursor นะครับว่าสูงมากพอหรือเปล่านะฮะ ตึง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 ทำไมพี่ไม่ยิงทางซ้ายล่ะครับผม ผมถนัดขวาเวลาเราปัดไปทางขวาเนี่ยมันจะมันจะวาดองศาได้ได้ง่ายมือกว่านะครับเหมือนกับเหมือนกับตอนยิงเตะมุมอ่ะแต่ตอนยิงเตะมุมเนี่ยเราเราถนัด เอ่อเตะมุมฝั่งขวามากกว่าแล้วก็ปั่นด้วยเท้าซ้ายใช่ป่ะปัดโค้งเข้าในเหมือนยิงฟรีคิกคล้ายๆกันยิงฟรีคิกด้วยเท้าซ้ายเนี่ยมันจะถนัดมากกว่านะครับผมเออมันมันเป็นองศาที่คนเอ้ยเฮ้ยไม่ดีนี่ออกข้างไม่ดีนะครับสังเกตไหม มันยืนขึ้นอยู่กับเรายิงด้วยนะครับไม่ได้อยู่ที่ดวงด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่เรายิงด้วยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าประตูมันมาทางขวาเนี่ยติดเซฟแน่นอนเลยอ่ะออกข้างไม่มากพอนะครับผมนี่สังเกตรู้เลยว่าเรายิงยิงดีหรือไม่ดีนะครับ เราต้องเล็งดีๆ เล็งไวๆ ปัดไวๆ วาดไวๆ วาดแรงๆ เหมือนยิงแรงๆนะ ครับผม ถ้ายิง
six A M and I'm up again.
เบาๆยิงเลียดๆเนี่ย โอกาสติดเซฟ
I got
สูงนะครับ
tired eyes, need a cup of blend.
อย่าง ที่บอกไปเมื่อวานนี้คลิปนี้นะ
That's right,
อ่าต้องยิง
in the A M that's my only friend.
แรงๆนะครับผมเล็งไปที่มุม
No light,
สามเหลี่ยม
just the sun coming up on the horizon.
แบบนี้ติดเซฟว่ะ โอ้ my god
Time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines
อันนี้ยิงไม่สูงเห็น ไหม สังเกตรู้ เลยว่าเรายิงไม่สูงอ่ะ
passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by.
ติดเซฟไปเลย โอ้โห ชิลเกินไปละ
Work hard each and every day.
โอ้ อยู่ที่ความนิ่งด้วย อยู่ที่ความนิ่งด้วยดูอยู่ที่ความแม่นของนิ้วเราด้วยนะครับ
Get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
เมื่อ กี้ยิงไม่สูง ไม่สูงมากพอ
I won't stop till I make a change.
โอ้ย
I withdraw on the things I make.
ต้องอย่าพลาดนะ ครับ อย่าพลาดนะ ถ้าอยากได้เนย์ มาร์ไวๆถ้าพลาด
I turn flaws into flawless traits.
ได้ได้สี่แต้มไหมถ้าพลาดได้สี่แต้ม ถ้า
Build tall, never capped in space.
ถ้าไม่พลาด ถ้ายิง เข้านะครับ
I won't stop till I hear him say.
ผม ก็ได้หกแต้มนะครับ เล็งให้ดีๆฮะ อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องแบบนี้นะครับ เรารู้เลยว่าวิถีการการไปของ cursor ครับ ถ้ายิงแบบนี้มันดีหรือไม่ดีนะครับผม มันไปสูงหรือไม่สูง มันไป เอ่อ ด้านขวามากเพียงพอหรือเปล่านะครับ ผมว่าเรายิงแบบนี้บ่อยๆนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะไปยิงกับคนเวลาเจอคนเวลา
Ice in my veins, I've been driving this train.
เล่นอีเวนต์แล้วมันตัดสินกันไม่ได้ต้องยิงจุดโทษ ใช่ป่ะ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
เอ่อทำให้ เรามีเทคนิค เทคนิคนะครับผมติดตัว
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
ไปยิงจุดโทษกับคนได้ ถามว่ามันก็ได้ผลกับคนบ้างไหมมันก็ได้บ้างนะ ครับมันก็ได้บ้างบาง
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
คนบอกว่า ถ้ายิงแบบ นี้ยิงประสิทธิภาพแบบ แรงๆ สูงๆพุ่งๆแบบ นี้เนี่ยประตูยังไง ก็เซฟไม่ได้ กับคนกับคนก็
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
ใช้ได้ผมคิดว่า อาจจะไม่เสมอไปนะ ครับ ผมว่า skill มันก็มี ผลนะ skill ยิง
I work hard each and every day.
จุดโทษของประตูเอ้ย skill ยิงจุด โทษของตัว
Get lost in the words I say.
ยิงกับ skill เซฟจุด โทษของ
I don't push pause, no, I push play.
ประตูก็อาจจะ ช่วยส่งผลบ้างนะครับปุ๊บ
I won't stop till I
แบบนี้ยิงดีแบบนี้ยิงดีถึงแม้ว่าจะบินมาถูกทางก็อาจจะเซฟไม่ได้นะครับ ผมว่ามีผลนะ skill ยิงเซฟจุดโทษก็มีผลเหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่มากก็น้อยอ่ะ
I won't stop till I hear him say.
ยิงกับคนแบบนี้ได้ก็ดีครับก็ดีอย่าไปไปยิงเลียดอ่ะเลียดเพราะว่าเรากดเบานะครับกดเบากดช้านั่นเองนะครับเราต้องปัดไวๆเน้นแรงๆเน้นน้ำหนักนะครับปุ๊บปุ๊บแบบนี้โอเคเนี่ยแบบนี้ถึงแม้ว่ามันมาถูกทางนะครับผมผมว่ามันน่าจะเซฟไม่ได้นะครับกลายเป็นการยิงจุดโทษที่ดีไปด้วยในตัวเลยนะครับไม่ว่าจะยิง กับคนหรือยิงกับ
six A M and I'm up again.
อีเวนต์ นี้นะ Daily Game นะฮะ
I got tired eyes, need a cup of blend. That's right,
ผมพลาดไปแค่หนึ่ง ไอ ดี เนาะ
in the A M that's my only friend.
พลาด เพราะว่าอะไรครับเพราะ
No light,
ว่ายิง
just the sun coming up on the horizon.
เอ่อไม่ได้ออกขวามาก
I lose track of time, yeah, move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines
พอนะครับแล้วก็ ไม่สูงมาก พอ นะเท่าที่ สังเกตวิถีเลย นะครับ โอ้ย แบบนี้ยิงต่ำ
through passing time.
ถ้ายิงต่ำแบบนี้
I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by.
นะ <laughs> ถ้า ประตูมันบินมา ทางขวาโดนติด เซฟแน่นอนเลยชัวร์เลย
I work hard each and every day.
ถ้ายิงต่ำ อ่ะอื ม
I get lost in the words I say.
วันพรุ่งนี้จะให้ทำคลิปนี้อีกหรือเปล่าครับ
Push
หรือว่ารู้ทิศทางและรู้เทคนิคและห
stop.
รือว่าอยากรู้เหมือนเกเหมือนเดิมนะครับว่าพรุ่งนี้มันจะยากหรือเปล่าคอมเมนต์บอกได้นะครับผมพี่ไม่ต้องทำแล้วครับผมพี่ตื่นสายๆทำคลิปอื่นดูครับอืมตอนนี้กำลังทำเคียซ่านะครับกำลังรีวิวเคียซ่านะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่รอรีวิวเอ่อเฟเดริโกเคียซ่าร่าง Showtime skill ใหม่อยู่นะครับวันอาทิตย์วันพักผ่อนนะครับผมแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้พักหรอกนะ จริงๆน่าจะพักบ้างไปทำนู่นทำนี่อะไรบ้างนะ มันอดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหวมาดิเซฟมาดิ บินมาดิบินมาดิ วันนี้ผมไม่ยิงด้านซ้ายเลยนะวันนี้ เดี๋ยวจะลองยิงด้านซ้ายดู จะบอกว่าอย่างที่บอกอะนิ้วมันไม่ถนัดนะครับมันถนัดด้านขวามากกว่า ลองยิงด้านซ้ายดูลองยิงด้านซ้ายดูนะครับ ไอ ดี จะหมดแล้วนะครับ อ่า ก็ยิงเหมือนเดิมแหละนะเล็งพยายามเล็งให้มันสามเหลี่ยมคานคานบนนะครับผมพยายามสามเหลี่ยมนะ เนี่ยแต่มันมันวาดมือไม่ถนัดเห็นไหมผมต้อง ใช้จอมือถือแบบนี้ นี่เออมันจะเอียง <laughs> มันจะเอียงยากนิดนึงคนถนัดซ้ายน่าจะถนัดนะครับ ใครเล่นใครเล่นเกมฟุตบอลหรือว่าใครเล่น eFootball เนี่ยเกมเนี้ยแล้วถนัดซ้ายบ้างครับผมกดลำบากไหม อยากรู้อารมณ์คนถนัดซ้ายครับผมเวลาเล่นเนี่ย ผมว่ามันจะชินแล้วเนาะแต่คือจริงๆเกมส่วนใหญ่เขาออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวาแต่บางเกมเขาก็เป็นมิตรนะเป็นมิตรคือสามารถสลับซ้ายขวาได้อะเออสลับสลับตำแหน่งให้สามารถ แต่แล้วก็สลับปุ่มได้นี่นะใช่ไหม อ่ะผมจะยิงทางซ้ายนะมันฝืนธรรมชาติอ่ะเนี่ยอันนี้ต่ำนะเนี่ยต่ำนิดนึงนะถ้าเกิดว่าประตูมันไปทางซ้ายเนี่ยติดเซฟแน่เลย อืมแต่โชคดีไปประตูยืนนิ่งๆของผมจะหมดแล้วนะครับผมนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี เหลือ ไอ ดี ไก่เมสซี่อยู่อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี นี้แล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ อ่าถือว่าวัดดวงสักรอบหนึ่งเด้ยิงตรงกลางอะวัดดวง เออวัดดวงวัดดวงแต่แต่ไม่แนะนำให้ยิงตรงกลางนะครับผมเพราะว่าโอกาสที่จะติดเซฟถ้าเกิดประตูยืนอยู่กับที่อะติดเซฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดประตูไม่ไม่ไม่หนีนะ เอออยู่ที่ดวงด้วยแต่แต่ถ้าเรายิงดีนะครับเรายิงเข้ามุมดีเนี่ยมันไปถูกทางนะครับผมมันก็มีโอกาสที่มันจะเซฟไม่ได้นะครับใช่ไหม อันนี้ไอดีไก่เมสซี่ผมนะครับรู้สึกว่าวันแรกอาจจะจะไม่ได้เข้ามายิงนะครับผมมันก็เลย เอ่อตัดตัดแต้มให้เป็นยิงพลาดหรือเปล่าอันนี้ผมยังคาใจอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ ยิงก่อนยิงก่อนแล้วกัน นี่อันนี้ไม่ค่อยออกมุมเท่าไหร่เหมือนเรารู้ตัวนะครับว่าเรายิงดีหรือไม่ดีอะ โอเค เหลือเท่าไหร่เหลือกี่แต้มอ่ะสิบเอ็ดอ่ะสิบสามแต้มนะครับเหมือนเราไม่ได้เหมือนเหมือนผมไม่ได้ยิงอ่ะมันก็เลยหายไปสองแต้มนะมีเศษสองแต้ม ไอ ดี สุดท้ายครับทิ้งท้ายทิ้งทวนด้วย ไอ ดี ของคุณฟ้าใสสีน้ำเงินนะครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดให้เดี๋ยวจะยิงให้นะครับดูซิว่าดวงจะเข้าดีหรือเปล่าผมจะยิงให้ดีที่สุดนะครับผม ยิงให้ดีที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทูเดียวอยู่เฮ้ยทำไมมันมีมันมีนำทางแบบนี้วะ ถ้านำทางแบบนี้เนี่ยเราก็โอกาสยิงเข้าสูงดิ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งมันโหลด ทั้งทั้งที่ไม่ได้ยิงวันแรกนะถ้าเกิดยิงวันแรกมันจะมีนำทางแบบนี้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเอามา login ในเครื่องนี้ครั้งแรกไง นะครับมันก็เลยมี tutorial ถ้าเกิดเราสลับ ไอ ดี นะครับผม พอได้แล้วจะยิงแล้ว
Till I hear him say.
ออกไปดิเออ ออกไปดิเออ นี่ยิงวันที่เท่าไหร่เนี่ยไอเดียเนี้ย ยิงวันที่สี่เหมือนกันนะครับผมเนี่ย แสดงว่าวันแรกอ่ะอาจจะยิงพลาดไปหรือว่าวันแรกไม่ได้ยิงนะครับหรือว่าวันแรกเข้าเกมมาแล้วไม่ได้ยิงนะครับผมมันก็เลยไม่ได้สิบเอ็ดแต้มไม่ได้เหลือสิบเอ็ดแต้มนี่เหลือสิบสามแต้มนะครับ
Things are not the same
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม
as they
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อยากจะให้ทำคลิปนี้ต่อหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้เทคนิคแล้วนะครับผมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอให้ได้ Neymar ไวๆครับพร้อมๆกันไปนะครับทุกคนสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to